เปิด ห้า ดาราไร้ข่าวอุ้มท้องโผล่อีกทีลูกโต หนึ่ง แหม่มสุริวิภา พิธีกรคนเก่ง แหม่มแต่งงานกับสามีบ๊อบโรเบิร์ตมานานนับสิบปี และพยายามในการมีลูกด้วยกันหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ ล่าสุดทั้งคู่ได้ตัดสินใจรับน้องเอลลี่มาเป็นลูกบุญธรรม หลังจากมีสาวน้อยเอลลี่มาเติมเต็ม ทำให้ชีวิตครอบครัวของแหม่มและสามีนั้นมีสีสันมากขึ้น สอง ตั๊กมยุรา ด้านสาว สองพัน ปีตั๊กมยุรา แม้ไม่มีทายาทเป็นของตัวเองแต่ก็ไม่เหงา เพราะเธอนั้นรับน้ำตาลณัชชา ลูกสาวของน้องชายมาเป็นลูกบุญธรรม และเลี้ยงดูเป็นอย่างดี จนกระทั่งสาวน้ำตาลโตเป็นสาว มีลูกเป็นของตัวเอง ตั๊กและสามีก็ยังคอยดูแลน้ำตาลเป็นอย่างดีแบบห่างๆอย่างห่วงๆ สาม ฮาน่าทัศนาวลัยจักรพงศ์ แม้ว่าจะมีลูกชายมาเติมเต็มชีวิตครอบครัวถึงสองคนแล้ว แต่นักแสดงสาวฮาน่าทัศนาวลัย ก็ยังตัดสินใจรับน้องนาดาเป็นลูกสาวบุญธรรม ตั้งแต่น้องอายุได้เพียงหนึ่งเดือน ซึ่งเป็นลูกของญาติที่มีปัญหาหย่าร้างกัน เธอเผยว่าคุณแม่ของเธออยากได้หลานสาวด้วยพอดี สี่ นัทมีเรีย แต่งงานกันมานานแต่คู่ของนัทมีเรียและอ้ำอธิชาติยังไม่มีโซ่ทองคล้องใจ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตคู่จืดจาง เพราะทั้งคู่รับน้องฟ้าโปรด ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้จัดการส่วนตัวนัทมาเป็นลูกสาวบุญธรรม และเพราะความคิ้วสดใสสมวัยของน้องฟ้าโปรด ทำให้นัทออกอาการหลงหนักมาก ห้า ต้นหอมศกุนตลา เห็นเป็นสาวสนุกสนานเฮฮา แต่สาวต้นหอมนั้นก็มีมุมความเป็นแม่อยู่มาก ตั้งแต่เธอตัดสินใจรับน้องปกป้อง ลูกชายของน้องชายและน้องสะใภ้ชาวสิงคโปร์มาเป็นบุตรบุญธรรม เธอทุ่มเทเวลาทั้งหมดดูแลลูกชายคนนี้ แถมยังทำให้รัศมีแขเพื่อนรักเพื่อนสนิท และผูกพันกับน้องปกป้องมากอีกด้วย